อาจารย์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟร้านอาหารที่ชื่อว่า
เท็น ซี ซี
เท็น ซี ซี
Coffee and Go
อยู่ที่
เมืองทองธานีซอยสิบอยู่หลังเนี่ยหลังไอ้แฟลตสูงๆเนี่ยเออตึกสูงๆอ่ะ
<laughs> ผมเข้ามาผมไม่คิดว่ามันจะมี ที่อย่างนี้
ไอ้นี่ก็เรียกว่าอะไรนะเขาเรียก เป็นปอดกลางเมือง
อาจารย์จัดที่นี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ยที่
ก็ผ่านมาประมาณน่าจะเข้าปีที่สามแล้ว
ปีที่สามนะฮะ
ใช่ครับปีที่สาม
นี่ คุณผู้ชมดู
นะครับ
คอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรครับ
คอนเซปต์นี้ก็คือ
อาจารย์
ต้องการที่จะ ความร่มรื่นเย็นสบายคนที่มาดื่มกาแฟได้สัมผัสธรรมชาติคือเราพยายามดึงดึงธรรมชาติมาอยู่ในเมือง
ครับ
สร้างความร่มรื่นเย็นสบายมีเสียงน้ำตกมีเสียงนก เนี่ยก็คือตอบโจทย์จากคนทำงานในกลุ่ม
อ๋อนี่นะคุณผู้ชมดู
ใช่ป่ะ
แล้วดูดูฮะ อาจารย์ครับนี่คือ
อันนี้เขาฤาษี
นี่มันมันห้อยกันโอ้โหสวยงามมาก
<laughs> แต่ว่าตอนที่เราซื้อมาก็ประมาณสักสี่สิบเซน
อ๋อนี่มันคือมันยาวลงมา
อ่านี่ยาวลงมา ยาวมาเป็นกว่า
อ่านี่ดูฮะ เราเราจะเดินไปทางนี้ใช่ไหมอาจารย์อ่าเรามาดูกันครับ
ใช่ครับทางนี้ โอเค
ในโซนนี้จะเป็นตัวอาคารนะฮะที่จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ
เนี่ยเราสังเกตดูว่าตรงนี้จะเป็นจะเป็นสีดำทั้งหมด
พื้นเนี่ยฮะ
และเดิมทีที่ออกแบบตรงนี้ก็คือเขาจะทำหลังคาผมก็เลยคุยว่าเอ๊ะ ถ้าหลังคาแล้วมันจะไม่เป็นธรรมชาติคือคนที่นั่งกินก็ชอบมุมนี้เดี๋ยวไปดูข้างใน
อ่า
ก็จะสัมผัสธรรมชาติเราก็เลย หาต้นไม้ที่ที่นี่มันใช้คำว่าสิบซีซีใช่ไหมเราก็เลยหาต้นไม้เหมือนตัว ซี อ่ะ สามต้น เนี่ยนะ
<laughs> สิบซีซี
<laughs> อ่าเป็นกิมมิค
เอาที่ไอตัวสีสามต้น
เป็นบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญนะฮะ
บังเอิญครับนะ
นี่ฮะ
เนี่ยได้ เห็นไหมถ้า คนได้สัมผัสแบบเนี้ยเขาจะชอบ
โซนนี้เป็น น้ำตก
ใช่ คือ พอดีมีสองอาคารเนี่ย
ครับ
และพื้นที่มัน มันน้อย
อ๋อ
เราก็เลยสร้างจุดเชื่อมระหว่างอาคาร A กับอาคาร B
ครับ
นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยพอเชื่อมปั๊บเนี่ยพื้นที่มันแคบ น้ำตกเราก็ต้องยกเป็น vertical ขึ้นมา
ให้สูงขึ้น
ให้มันสูงขึ้นถ้าเราสร้างฐานออกมามากนะ
อืม ครับ
มันก็จะกินพื้นที่ตรงนี้ตอนแรกว่าจะทำโต๊ะ วี ไอ พี ตอนแรกวางโต๊ะ
โต๊ะโต๊ะตรงจะวางโต๊ะตรงนี้
ไอ้คนมันนั่งไม่ไม่เลิกไง
อ๋อไม่กลับบ้านสักที
ไม่กลับบ้านสักทีก็เลย ไอ้คนจะมายืนถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้
<laughs> เออ
ไอ้โต๊ะมันขวางกับคนนั่งก็เลยบุ๊กหมด
นี่ อาจารย์ครับไอ้ไอ้หินนี้มันเป็นหินจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
และนี่ของจริงหมดเลยครับหินฟองน้ำ
โอ้
คุณสมบัติหินฟองน้ำก็ดีอย่างก็คือมอสเขาเขาฉ่ำฉ่ำน้ำมอสก็จะขึ้น
ไอ้นี่คือพอ พอเรามาแปะแล้วหรือว่ามันมันค่อยๆขยายของมันไป
เออซื้อมาแปะเลยช้าถ้ารอมันขึ้นเอง <laughs> เขามีตังค์ไม่ต้องกลัวเออซื้อมาเลยกระสอบหนึ่งสามร้อยกว่าบาท
เออ แล้วฮะอันนี้นะ
ใช่
อ๋อ
แปะเลย
นี่โอ้โหมันคือน้ำตกมันจะต้องมีมอสมีเฟิร์นมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหอาจารย์ครับแล้วแล้วอย่างเงี้ยเราใช้ปั๊มน้ำเรามีบ่อกอง
อ่า มีปั๊มอยู่สองตัวนี่คือบ่อกองอยู่ด้านนี้ครับ
อยู่ข้างล่าง
อ่าพอทำบ่อกองก็ทำเป็นเด็กไปเลยให้กับคนนั่ง
อ๋อนี่คุณผู้ชม
ลำธารลำธารมันก็จะไหลไหลมานี่
อ๋อไหลลงนี่ไปโน่นไปโน่น
อ่าแล้วเข้าเข้าบ่อกอง
ตรงนี้ลำธารนี้น้ำไหลมา
อ่าไหลมาแล้วก็จะมีจะมีท่อข้างๆด้วยไหลไหลไหลออกข้างๆเนี่ยให้มันให้มันเลี้ยงหินมอส
อ๋อแล้วมาเข้าบ่อกองนี้
นะครับ บ่อกองอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วเราก็สูบน้ำขึ้นไป
แล้วก็ปั๊มใช่ปั๊มก็ดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็วนวนแล้วก็ไหลกลับ
ปั๊มน้ำ แล้วก็ปล่อยลงมา
นี่ตอนนี้เปิดปั๊มตัวเดียวปกติมีสองปั๊ม
อ๋อถ้าเปิดสองปั๊มนี่มันจะแรงกว่านี้
ได้จะแรงกว่านี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วขนาดนี้กำลังกำลัง
นะมันเพลินๆไอ้ข้างบ้านก็อาจจะ
ถ้าดังกว่านี้จะรำคาญข้างบ้านเขา ครับ
คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะที่นี่เนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ทางมือ
อยู่ในเมืองเลยแต่ว่าพอเข้ามาในร้าน <laughs> ผมนึกว่าเป็นป่าเลยอะ <laughs> เพราะว่าดีไซน์ออกมาแล้วอาจารย์โครงสร้างแบบนี้เราต้องวางฐานรากอะไรต่างๆ
ใช่ครับนี่วางครับรู้สึกที่นี่จะตอกถึงสิบแปดเมตรเลยนะ
นี่นะ
ใช่ครับตอกฐานล่างใหญ่เพราะว่าเดิมทีที่เนี่ยเป็นเหมือนหนองน้ำอะเป็นป่ากก
แถวนี้นะ
ใช่
อ๋อ
เป็นคือเราพื้นที่ในเมืองทองธานีเนี่ยจะไปฝั่งนี้มันก็ติดบล็อกถนนมอเตอร์เวย์
ครับ
แล้วก็มันมีบึงบึงเมืองทองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็โดนบล็อกด้วยตึก
ตรงนี้อีก
ใช่อันอันโครงสร้างมันบล็อกเนี่ยตรงนี้ก็คือหนองน้ำอยู่ใต้ดินน้ำมันไม่สามารถจะเลนออกไปได้
อ๋อ
อันที่นี้เราขุดลงไปเม็ดเดียวเราก็เจอน้ำเจอน้ำเราก็ต้องเลือกไม้ที่ชอบน้ำก่อน
เจอน้ำแล้ว ครับ
วิเคราะห์ครั้งแรกเลยไม้ที่ชอบน้ำ
อืม โหนี่อาจารย์มองลึกไปถึงข้างล่างเลย
ใช่ครับเราจะทำร้านกาแฟให้เขานี่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณอยากทำเฮ้ยทำเลยไม่ใช่ผมเนี่ยผมจะวิเคราะห์โดยรอบพื้นที่ก่อน
อืม
วิเคราะห์ location วิเคราะห์สถานที่วิเคราะห์คนเข้าถึงก่อน
อาจารย์ครับที่นี่ตอนที่เขาเริ่มเนี่ยคืออาจารย์มาเริ่มตั้งแต่พื้นที่โล่งเลยไหม
ใช่ครับตั้งแต่เป็นหนองน้ำเลยตรงนี้แล้วก็เรามาวิเคราะห์ว่าที่พอดีพี่ริยาแกชอบสวนสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว tropical อยู่แล้วแกก็ที่บ้านแกก็ทำแต่แกก็อยากได้แต่ว่าแกก็เพิ่งมาเจอผมเขาแนะนำมาผมก็ผมก็มาคุยครั้งแรกแกบอกว่าแกก็พูดมาเลยว่าพี่อยากได้เรื่องตังค์ไม่ต้องพูดถึง
แล้ว อ๋อ อ่า โอ้โห
อ่าผมก็
เราก็จะหาแบบนี้อยู่แล้ว
<laughs> อ่าแบบนี้อยู่แล้ว
เรื่องเรื่องตังค์ไม่มาพูดนะ
เออได้
ไม่มี
<laughs> ไม่มี
ให้ทำมา งบนี่ไม่เกี่ยงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โดนเลยเราก็ใช้เต็มที่ของเราเลย
ใช่แกก็ เวลาผมทำมาลูกค้าส่วนใหญ่ก็
อืม
แล้วแต่อาจารย์เต่า
แล้วแต่
แล้วแต่ครับเขาจะพูดอย่างเงี้ย
ครับ คราวนี้ก็สะใจเราเลย
สะใจเลยแต่ก็แต่แต่ว่าผมจะประหยัดนะส่วนใหญ่จะทำเนี่ยประหยัดให้เขา
อ่า อาจารย์ก็ วางโครงสร้างหินต้นไม้
ใช่เราก็ไปเลือกฟอร์มต้นไม้ตามจังหวะแต่ผมมีรูปตั้งแต่เริ่มทำเลยนะถ้าจะเดี๋ยวส่งไปให้ก็ได้
อ่าครับ อันนี้คือตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะอืม
ใช่ครับนี่เริ่มทำโอ้ ก็เลยจุดเชื่อมระหว่าง
สองอาคาร
สองอาคาร คือที่นี่พอพอมันมีความชื้นไปเนี่ยมีมีการพ่นหมอกมีระบบสปริงเกอร์เข้าไปเนี่ย มันอยู่รอบรอบตึกไง ความเย็นมันเลย ได้เก็บได้ดีกว่าที่อื่น
อาจารย์พ่นหมอกเราพ่นเป็นช่วงเวลาครับ
แต่เป็นช่วงเวลา
แล้วตั้งทำ timer ไว้
ตั้ง timer ไว้อาจจะ หยุดไปสักสิบนาที
แล้วก็มาพ่นอีก
พ่นห้านาที
โอ้โหตอนพ่นมันก็ได้อารมณ์มากเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็พ่น
เออมันมันช่วยให้บรรยากาศมันเหมือนอยู่ในป่า <laughs> ดิ
แต่แต่ว่าเราถ้าแขกเยอะๆเราก็เปิดได้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช้รีโมท
อาจารย์รีโมท
ใช้รีโมทครับ
พ่นหน่อย
พ่นได้เลย
อ๋อแขกชอบเนี่ยอยากดูผมก็ชอบนะฮะ
อ่า
การพ่นหมอก
เดี๋ยวบอกพี่อริยาได้แค่พ่นให้ก็ได้
การพ่นหมอกนี่ก็จะช่วยให้มันบรรยากาศชุ่มชื้น
อ่า คือคนคนมานั่งนี่เนี่ย ที่ก็ประทับใจก่อนก็คือบรรยากาศ
อืม
พอบรรยากาศแต่อาหารเขาอร่อยมาก
ทีนี้ประเด็นคือเขาใช้พื้นที่จัดสวนมากกว่าตัวอาคารขายของขายกาแฟที่อีกอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้าคุณทำไว้นี่กว้างคนก็นั่งแช่ไง
อ๋อคือว่า
ซื้อปั๊บออกซื้อปั๊บออก
<laughs> ซื้อปั๊บออกซื้อปั๊บออกอันนั้นก็ขายได้ไปอยากจะชมสวนก็มาชม
ใช่ ขายไป ใช่ ก็เลยต้องมา
อืม
ก็เลยต้องมาทำอาคารนี้เพิ่มเดิมทีพี่ยาก็อยากจะเป็นอาคารที่สะสม chopper ของลูกชายเขาใช่
รถช็อปรถ chopper ตอนนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นที่กินกาแฟไปแล้ว
อ๋อครับ
แล้วก็ยกเลิก
ครับอันนี้ อย่างเงี้ยใช้งบไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
เฉพาะสวนเองก็เจ็ดล้าน
สวนเนี่ยนะ
ใช่ตัวอาคารก็ แกก็ใช้ที่นี่ประมาณสัก หกสิบห้าสิบสิบล้านนะ
ฮะ
ประมาณนั้น
คุณผู้ชม ผมเห็นมีที่จอดรถด้านโน้นอีก
สามสิบสองล้าน
ร้านกาแฟแห่งนี้ที่จอดรถสามสิบสองล้านซื้อมา
ครับ
แล้ว
<laughs>
ของอาจารย์นี่มันทำให้ผมอยาก มาที่นี่แล้วมาที่นี่ผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาที่สวนแห่งนี้
อ่า
เมืองทองธานี
ใช่ครับ
ซอยสี่สิบสอง
ซอยสิบ
ซอยสิบ
ปักหมุดได้เลยว่าสิบซีซีนี่มันจะขึ้นเลยอันนี้เพราะว่าทุกคนก็มาปักที่นี่กัน
อ๋อ
เป็นล้านคนแล้ว
สิบซีซีนี้ก็คือ
ร้านกาแฟแต่ว่าคำว่าสิบนี่คือซอยสิบ
ซอย อืม ซอยสิบอยู่แล้วก็มาที่นี่ได้เลยเมืองทองธานีกรุงเทพมหานคร
มาที่นี่ได้เลย ใช่
มาเจอร้านนี้มาชมบรรยากาศและมาดูฝีมือการจัดสวนของอาจารย์เตา โอ้โหไปคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันอาจารย์ครับเชิญครับ
ได้เลย